โอ้ย มาใหม่ เฮ็ดให้แหน่ ข้อยถ่ายทอดสดเลย
ถ่ายทอดสดเพื่ออิหยัง
เพื่อพูดคุย สวัสดีค่ะ เบิ่งดูนะ เบิ่งดู
บัว
เบิ่งให้แหน่ ของข้อยบ่ สดบ่ อันไหนอะ พอแล้วยัง
จะที่ไหนยังไงก็ปีโป้ ยูโร
เยี่ยมมาก อุ้ย มีผู้เบิ่งหกคน ของเจ้าขึ้นจักคน
หนึ่งคน
ใส่ เอา อยู่นี่หก เอา สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปาย ฮ้อน บ่ได้ว่างดอก มาฮับงาน หาขึ้นงานอยู่ มาฮับงานอยู่ ช็อปเพชรเกษม ใช่ไหม มีคนเบิ่งเจ็ดคนเหรอ
เขาเบิ่งคือว่าสวัสดีค่ะเขา
สิไปไสน้อ หน่อยๆ บ่ได้ไปไส มาฮับงานเด้อ มาฮับงานอยู่เพชรเกษม มาแล่นงานอยู่ บ่ได้ไปไส มาฮับงานเด้อ มาฮับงานอยู่เพชรเกษม มาแล่นงานอยู่ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งเด้อ ขอบคุณ ภาษาลาวเอิ้นว่าขอบใจ ขอบใจบ่แม่นว่า คำแบบบ่สุภาพเด้ มาแล้วสะใภ้ไทย สบายดีเด้อ <laughs> ขอบใจนี่ก็คือภาษาลาว ขอบคุณก็คือภาษาไทย แต่หลายคนคำว่าขอบใจอะ คนไทยเพิ่นบ่ค่อยลึง เพิ่นก็สิว่าเฮาแบบ เอา คือเว้าบ่สุภาพ คือเว้าแบบว่ากับผู้ใหญ่จั่งซี้ บ่แม่น ความหมายของลาวอะ ขอบใจ ขอบใจเด้อจั่งซี้ ภาษาลาว แต่ภาษาไทยเพิ่นก็คุ้นเคยกับขอบคุณ แต่ขอบใจในภาษาไทยเพิ่นก็บอก ต้องผู้ใหญ่เว้ากับเด็กน้อย คำว่าขอบใจ เด็กน้อยสิไปก้าวร้าวใส่ผู้ใหญ่บ่ได้ ว่าขอบใจผู้ใหญ่บ่ได้ ต้องว่าขอบคุณ
เจ้าถ่ายทอดสด เจ้าสิมาเว้าเรื่องอีหยังอยู่
ก็เว้าภาษาลาว ภาษาไทย ความหมายให้เข้าใจ บ้านเจ้ามีแต่ว่าขอบคุณแม่นบ่ ขอบใจเจ้าก็เว้ากับบักหมาน้อยฟิวแม่นบ่
บ่
เออ เจ้าก็บอกว่าขอบใจกับบักหยอง ขอบใจ
คือบ่เว้ากับพี่น้อง
อ้ายเอเอ ที่เราอยู่บ้านเดียวกันกับเจ้า จังหวัดเดียวกันกับเจ้า
บ่ เอเอ มาแล้ว สบายใจ
เพิ่นเฮ็ดงาน
ก็เปิดผ่านๆ ไปซั่นล่ะ
แม่น เขาเจ้าพากันเฮ็ดงาน เขาเจ้าบ่ค่อยมีเวลาคือเฮาดอก เฮาก็บ่มีเวลา แต่ว่าเฮามาหางาน
อ๋อ งั้นคือสิไลฟ์สดซั่น
เอา มันบ่ทันได้ขึ้นงานเนาะ
ไลฟ์เพื่ออิหยัง ไลฟ์ให้เขารำคาญเหรอ
ไลฟ์เพื่อให้พี่น้องเพิ่นทักทายเพิ่นเนาะ นี่เด้ มาฮับอยู่เคอรี่ ทำงานอยู่เคอรี่ อยู่ช็อปเคอรี่เพชรเกษม อยู่ปั๊ม ขึ้นงาน 4 โมงก็เลยมาแวะมาเว้ากับพี่น้องก่อน ติดใจเมื่อวาน ติดใจหมายถึงว่าติดใจมันไลฟ์สดได้อะนะ
อ๋อ
เดี๋ยวก็ไปแล้ว บ่มีผู้เว้านำ
ฝากพี่น้องติดตามนะเนาะ
เอา จะมา จะมาดูนะ
บ่
มา
บ่ บ่
มาฟังนี่เร็ว
บ่ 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 ข้อยสิไปขึ้นงานแล้ว เจ้าเปิด
เพิ่นเฮ็ดงาน อันนี้ได้เอิ้นมาดูเด้อ
สิเอาเลขหยัง พี่น้องมีเลขดีหยังเนาะพี่น้องเอ้ย
เลขอันนั้นแหมที่เก็บเงินได้มื้อเช้านี่แหม เก็บเงินได้มื้อวานนี่ คือบ่เอิ้นมาลองเบิ่งมีบ่
78 เหรอ
278 คือบ่เอิ้นมา หามี
ไปแล้ว เพิ่นไปแล้ว
เพิ่นบ่ถามอีหยัง เฮาก็ไปแล้วบัดนี้ เฮาไลฟ์ส่ำนี้เนาะ
ขอบคุณหลายๆ เด้อครับพี่น้อง
ขอบคุณเด้อพี่น้อง ขอบคุณเด้อ ขอบคุณภาษาไทย ขอบใจภาษาลาวไปแล้วเด้อข้าน้อย เพิ่นบ่เว้านำเฮา ตอนแรกคิดว่าเป็นทอม เจ้ามองข่อยจั่งใด
เป็นทอม
เจ้ามองข่อยจั่งใด ทอมบ่ ทอมบ่
เออ ย่างคล้ายๆ ทอม
ตอนแรก ตอนทำอิดน่ะ ข่อยออกกำลังกายหลาย ขอบใจใช้กับคนผู้น้อยกว่าเฮา ขอบคุณใช้กับคนที่สูงกว่าเฮา เห็นบ่ เพิ่นยังอธิบายได้
แม่น แม่นครับ แม่นครับ
แม่น แต่คำภาษาลาวสิมีความหมายเดียว เด็กน้อยหรือผู้ใหญ่ก็เว้าว่าขอบใจเบิด บ่ได้ เขาเอิ้นหยัง เขาเอิ้นว่า บ่ได้เลือกผู้น้อยผู้ใหญ่ มีความหมายอันเดียวกัน กับผู้น้อยผู้ใหญ่ ไปแล้ว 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 เพิ่นบอกว่าตอนแรกข้อยคิดว่าข้อยเป็นทอม เบิ่งข้อยออกกำลังกาย ข้อยก็เลยดูแบบห้าวๆ ข้อยมักออกกำลังกาย มักแล่น แล้วแบบ แขนขาข้อยเลย มันดูแบบป่องๆ มันเบิ่งแบบคือป่องๆ ตอนนี้ข้อยยังคือเป็นทอมอยู่บ่
<laughs>
พูดมา พูดมา พูดมา
อย่า อย่า ถ่ายทอดสด ไปแล้ว ไปแล้ว ลาพี่น้องนะ
มาลาเนี่ย
บ่ บ่
มาขอบคุณเพิ่นแน่
เออ เจ้าขอบคุณโลด เจ้าขอบคุณโลด
ขอบคุณเด้อพี่น้อง ไปแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สบายดี ภาษาลาวทางเหนือ สบายดี ภาษาลาวใต้ก็สบายดีเด้อ สบายดีเด้อ
ไปแล้ว ไปแล้ว
ลาวใต้สิเว้าคือสำเนียงแบบห้วนๆ
เดี๋ยวมีหยัง เดี๋ยวมีหยังมาขายสิ เดี๋ยวมีหยังมาขายสิมาไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งดอก
สิขายหยัง
ถ้าเบิ่งก่อน ถ้าเบิ่งก่อนจักเดือนสองเดือน
ขายอีหยัง โอ้ มีอันอีหยังนะ ไฟหน้ารถเนี่ยอันนึงอะ
บ่ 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 เซาเว้า เซาเว้า
มี
บ่ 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 อันนั้นบ่ได้ดอก บ่มี
ได้
บ่มีผู้ใดเขาไปซื้อ
เพื่อเพิ่นสนใจ
บ่มีดอก บ่มีดอก ไปขาย
1,500 ขาดโตพี่น้อง แล้วซื้อมาผิด ฝนตกบ่ บ่ตก
เดี๋ยวบ่ตก ตกอยู่ครับ
ข้อยจะขายอยู่เดี๋ยวนี้นั่น ถิ่มไว้ก็บ่มีหยัง เอาเงินมาใช้ดีกว่าเด้ อีหลี เจ้าเฮ็ดผิดแล้ว <laughs> เจ้าเฮ็ดผิดแล้ว เฮาต้องเอาออกเด้
บ่ บ่ บ่
ซื้อมาผิดรุ่น
ลาพี่น้อง ลาพี่น้อง ไปแล้ว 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 ขึ้นของแล้ว รถเข้ามาแล้ว
พี่น้อง รถมาแล้ว รถมาส่งของแล้ว สิขึ้นของแล้ว เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่ง หั่นเด้ รถมาช็อปแล้ว มาถ่าอยู่นี่สองคัน รถมาส่งงานแล้ว เคอรี่ อันนี้ข้างๆ จอดไว้ข้างๆ เอาคือของหน่อยแท้ บ่มีของเลยนี่
โอ้ย ไปแล้ว
ไปแล้วพี่น้อง ขอบคุณภาษาไทย ขอบใจภาษาลาวเด้อ ขะหน่อย ไปแล้ว